มาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่าย AIS ในระบบเติมเงินกันบ้างนะครับ อัปเดตบันทึกเทปณวันนี้วันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 กับโปรโมชั่นประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับ ตัวเน็ตที่เป็นการเปิดเบอร์ใหม่ยังมีเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตัวที่เป็นจำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ ตัวที่เป็น ลด speed ลดความเร็วนะครับ เมื่อครบตามจำนวน GB ที่เขากำหนดมาไว้ให้กับเราเนี่ยความเร็วก็จะลดลงทันทีนะครับ ทีนี้โปรโมชั่นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ 2566 ก็มีเหมือนเดิมดังที่บอกไปข้างต้นนะครับ เริ่มต้นตัวแรกครับ ราคา 300 บาทนาน 30 วันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำกัดปริมาณการใช้งานเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเต็ม speed นะครับ เต็ม speed นี่คือแล้วแต่ว่าในพื้นที่จะวิ่งอยู่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ บางพื้นที่อาจจะวิ่งเต็ม speed 20 เมก บางพื้นที่อาจจะวิ่งเต็ม speed ความเร็ว 30 เมก 50 เมก 60 เมกนะครับ หรือ 100 เมก ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่พื้นที่ว่าพื้นที่นั้นๆจะ เต็ม speed ได้เท่าไหร่นะครับ แต่เขาจำกัดปริมาณการใช้งานอินเทอร์เน็ตเอาไว้ให้เราเพียงแค่ 20 GB เมื่อเราเล่นครบ 20 GB ของเต็ม speed ปุ๊บเนี่ย ความเร็วก็จะลดลงมาเหลือที่ 15 เมกะบิต per sec เราสามารถใช้ความเร็ว 15 เมกะบิต per sec นี้เล่นอินเทอร์เน็ตได้อีก 60 GB นะครับ เมื่อครบ 60 GB ปุ๊บ ความเร็วก็จะลดลงเหลือ 1 เมกะบิต per sec ไม่อั้นทันทีนะครับ เอาแบบง่ายๆ ภาษาชาวบ้านนั่นหมายความว่า ถ้าเป็นเน็ตราคา 30 บาท ถ้าเป็นเน็ตราคา 300 บาทนาน 30 วัน อายุการใช้งาน 30 วันนั้น จะให้เราเล่นเน็ตแบบจำกัดปริมาณการใช้งานได้เพียงแค่ 80 GB เมื่อครบ 80 GB ปุ๊บเนี่ยความเร็วก็จะลดลงเหลือ 1 เมกะบิต per sec ไม่อั้นนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมเปิดเบอร์ใหม่แล้วใช้ซิมของซิมซีด กับซิมซูเปอร์โซเชียลนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยก็จะได้เน็ตเพิ่มมาอีก 20 GB รวมจากของเดิม 80 เพิ่มของใหม่อีก 20 ก็เป็น 100 GB เฉพาะการเปิดเบอร์ที่เป็นซิมซีดกับซิม ซูเปอร์โซเชียลนะครับ จะได้เน็ตเพิ่มขึ้นมาอีก 20 GB นะครับ แต่ถ้าเป็นซิมตัวอื่นๆเนี่ย จะได้แค่ 80 GB ถ้าคุณผู้ชมจะเอารับสิทธิพิเศษเพิ่มอีก 10 GB ให้กลายเป็น 90 GB ก็ได้เช่นกันนะครับ ดูตรงรหัสข้างล่างด้านขวามือนะครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7673 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกเพื่อรับอินเทอร์เน็ตฟรีเต็ม speed อีก 10 GB นะครับ รหัสในการกดสมัครของตัวเน็ตราคา 300 บาทนาน 30 วันตัวนี้นะครับ อายุการใช้งาน 30 วันนะครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 9272 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับโปรโมชั่นตัวนี้ได้สิทธิ์ในการโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับ การโทรฟรีนั้นโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาที วางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงตลอด 30 วันของแพ็กเกจนะครับ โทรฟรีนี้นะครับเหมือนที่บอกไปข้างต้นว่าครั้งละ ไม่เกิน 15 นาที ถ้าเกินคิดเงินนาทีละ 1 บาทนะครับ 15 นาทีแรกโทรฟรี นาทีที่ 16 เป็นต้นไปคิดเงินนาทีละ 1 บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราไม่วางเนี่ยมันจะกินเงินแน่นอนครับ ถ้าเกิน 15 นาทีไปนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ในระบบของเราไม่มีเงินนะครับ เป็น 0 บาทเนี่ยครบ 15 นาทีปุ๊บ ระบบจะตัดสายให้เองอัตโนมัติ เพราะกินเงินต่อไปไม่ได้ ระบบจึงตัดสายอัตโนมัตินะครับ ทีนี้มาดูโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งราคา 250 บาทนาน 30 วันนะครับ เป็นตัวเน็ตเต็ม speed อยู่ที่ 10 GB นะครับ หลังจากนั้นก็จะมาเป็นความเร็ว 15 เมกะบิต per sec อีก 45 GB รวมเน็ตแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับ รวมเน็ตแบบชาวบ้านก็คือใช้เน็ตจำกัดปริมาณเนี่ยทั้งหมด 50 GB เอ้ย 55 GB นะครับ แล้วก็โทรฟรีทุกเครือข่ายเหมือนกันนะครับ ถ้าจะเอาเน็ตเพิ่มอีก 10 GB ก็กดดอกจัน 777 ดอกจัน 7673 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ รหัสในการสมัครเน็ตของตัว 250 บาท อายุการใช้งาน 30 วันนี้ กดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9284 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับตัวเนี้ยตัว 250 บาทนี้นะครับ เมื่อครบ 45 กับ 10 GB แล้วเนี่ย 55 GB เอารวมๆแล้ว 55 GB เมื่อครบ 55 GB แล้วความเร็วก็จะลดลงเหลือ 0.38 เมกนะครับ ถ้าเป็นราคา 300 บาทนั้น ความเร็วจะลดลงเหลือ 1 เมกไม่อั้น แต่ตัว 250 บาทนี้จะลดเหลือ 0.38 เมกไม่อั้นนะครับ 0.38 เมกยังไม่ถึง 1 เมกเลยครับ 0.38 เมกนะครับ มันไม่อั้นก็จริงครับ แต่ 0.38 เมกหมุนแล้วครับ เน็ตหมุนครับ เน็ตเริ่มหมุนแล้วครับ หมุนตุ้ยๆเลยครับ หมุนติ้วๆเลยครับ ทีนี้มาดูโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ราคา 200 บาท อายุการใช้งาน 30 วัน เป็นเน็ตจำกัดที่ 30 GB เมื่อครบ 30 GB แล้วเน็ตความเร็วก็จะลดลงเหลือ 0.38 เมกเช่นกันนะครับ 0.38 เมกนี่ก็คือหมุนตุ้ยๆหมุนติ้วๆเลยครับ เน็ต เฉลี่ยแล้ววันละ 5 GB นะครับ 30 หาร 5 ก็เหลือ 6 วัน 6 5 30 ได้แค่ 6 วันครับ วันที่ 7 หมุนตุ้ยๆหมุนติ้วๆเลยครับ แต่ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายนี้จนครบ 30 วันของแพ็กเกจนะครับ เน็ตอาจจะหมดก่อนแต่โทรฟรียังมีเหลืออยู่นะครับ กดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 9273 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมต้องการที่จะได้ตัวอินเทอร์เน็ตฟรีเพิ่มอีก 10 GB ก็กดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 7673 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก อันเนี้ยคุณผู้ชมเวลาต่อเน็ตเติมเน็ตครั้งต่อไปเนี่ย เมื่อระบบสมัครเน็ตต่อเน็ตให้เสร็จเรียบร้อย คุณผู้ชมสามารถที่จะกดรับสิทธิ์เน็ตฟรี 10 GB ได้ทุกๆรอบนะครับ คือทุกๆรอบก็คือหมายว่าทุกๆ 30 วันที่เราต่อเน็ตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดรหัสดอกจัน 777 ดอกจัน 7673 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกเพื่อที่จะรับสิทธิ์เน็ตฟรีเพิ่มอีก 10 GB นะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมไปซื้อซิมของ ที่เป็นตัวของซิมซีดนะครับเหมือนที่บอกไปข้างต้นซิมซีดกับซิมซูเปอร์โซเชียลคุณผู้ชมจะได้เน็ตเพิ่มมาอีก 20 GB เฉพาะในตัวความเร็ว ที่เป็นราคา 300 บาท 30 วันเท่านั้นนะครับ ทีนี้มาดูโปรโมชั่นอีก 2 ตัวด้านล่างนะครับกับราคา 150 บาท 150 บาทจะแบ่งเป็น2ความเร็วนะครับก็คือความเร็ว2เมกะบิต per sec จำกัดปริมาณการใช้งานแค่ 15 GB เท่านั้นครับครบ 15 GB แล้วเน็ตหมุนเลยครับนี่หมุนหนักเข้าไปอีกครับเมื่อครบ 15 GB แล้วความเร็วก็จะลดลงเหลือ 0.064 เมกนะครับ 0.064 เมกหนักเข้าไปอีกครับหนักกว่าราคา 200 อีกนะครับหมุนตุ้ยตุ้ยหมุนติ้วติ้วเลยครับทีนี้นะครับนอนก่ายหน้าผากได้เลยถ้าหมุนตุ้ยตุ้ยหมุนติ้วติ้วแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่ใช้เน็ตราคา 150 บาทอายุการใช้งาน 30 วันนะครับ แต่ตัว 150 บาทถ้าเป็น2เมกเนี่ยจะได้โทรฟรีในเครือข่าย AIS อย่างเดียวนะครับโทรฟรีเครือข่าย AIS อย่างเดียวครั้งหนึ่งก็ไม่เกิน 15 นาทีเหมือนกันครับสำหรับการโทรฟรีเครือข่าย AIS นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น150 บาทที่เป็น4เมกะบิต per sec นะครับ 15 GB เหมือนกันครับแต่ไม่มีโทรฟรีนะครับความเร็วจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงจาก2เมกตัวก่อนได้โทรฟรีในเครือข่ายแต่พอมาเป็น4เมกไม่มีโทรฟรีนะครับก็ 15 GB เหมือนกันครับความเร็วลดเหลือ 0.064 เมกเช่นกันนะครับถ้าจะเอาโปรโมชั่น2ตัวนี้นะครับ150 บาทตัวบนก็คือ2เมกเนี่ยแถมโทรฟรีในเครือข่ายเนี่ยกดดอกจัน777ดอกจัน9281ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับต่อมาถ้าเป็น4เมกเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีเนี่ย15 GB เหมือนกันก็กดรหัสดอกจัน777ดอกจัน9279ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับนี่คือในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตโปรโมชั่นตัวนี้สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับเปิดเบอร์ใหม่ย้ายค่ายเบอร์เดิมนี้รู้สึกจะได้สิทธิ์ด้วยนะครับ แล้วก็ การเปิดเบอร์ใหม่นั้นนะครับเปิดเบอร์ใหม่มาจะต้องไม่เกิน7วันนะครับถ้าเกิน7วันไปแล้วเนี่ยมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเมื่อขึ้นสัญญาณของ AIS เนี่ยจะต้องรีบดำเนินการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นให้เสร็จภายใน7วันเหมือนกันนะครับถ้าเกิน7วันไปแล้วเนี่ยสมัครแพ็กเกจไม่ค่อยได้นะครับสำหรับโปรโมชั่นของการเปิดเบอร์ใหม่ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็ได้รับสิทธิ์ของคนที่การย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับมาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้ซิมหาซื้อซิมได้จากร้านขายมือถือร้านขายซิมทั่วๆไปได้เลยนะครับราคาซิมก็อยู่ที่ประมาณ50บาทหรือ80บาทแล้วแต่ทางร้านเขาจะจำหน่ายนะครับว่ากี่บาทนะครับ ทีนี้เมื่อคุณผู้ชมไปแล้วนะครับก็เอาบัตรประชาชนของตัวเองไปด้วยนะครับเพื่อใช้ในการลงทะเบียนซิมของใครของมันครับเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนเพราะเขาต้องมีการถ่ายรูปสแกนใบหน้าของเจ้าของบัตรด้วยนะครับเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนแล้วสำหรับผู้ใช้งานปกตินะครับ ทีนี้ก็ใน ส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตถ้าเราลงทะเบียนเสร็จแล้วถ้าเราไม่อยากจะให้ทางร้านสมัครให้เราก็เอามาสมัครเองได้เลยครับเติมเงินเข้าไปตามจำนวนแพ็กเกจที่เราต้องการนะครับแล้วก็ กดตามรหัสได้เลยว่าจะเอาแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวไหนนะครับแต่ย้ำว่าก่อนที่จะเติมเงินนั้น จะต้องปิดข้อมูลมือถือก่อนนะครับถ้าท่านที่ใช้ iPhone iPad เนี่ยต้องไปปิดข้อมูลของ cellular ข้อมูลก่อนนะครับไม่งั้นเวลาเติมเงินเข้าไปปุ๊บมันจะกินเงินนะครับ เมื่อเติมเงินเข้าไปปุ๊บกดรหัสเสร็จปุ๊บรอรับข้อความยืนยันก็สามารถใช้งานแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตได้เลยย้ำว่าตัวนี้เป็นแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตสำหรับ เน็ตจำกัดปริมาณการใช้งานเท่านั้นนะครับมันไม่ใช่เน็ตไม่อั้นเหมือนเมื่อก่อนนะครับบางร้านร้านไหนบอกว่าเป็นตัวเน็ตไม่อั้นเนี่ยก็ นั่นคือร้านเขาให้ข้อมูลผิดพลาดนะครับเมื่อไหร่ที่จำกัดด้วย GB นะครับโปรโมชั่นไหนก็ตามถ้าจำกัดด้วย GB นั่นหมายความว่าเป็นตัวเน็ตที่จำกัดปริมาณการใช้งานมันไม่ใช่เน็ตไม่อั้นนะครับ ถ้าจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับติดต่อที่ Facebook Fanpage ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลแล้วคุณผู้ชมไปดูที่เป็นของสาขามะนังนะครับมันจะมีเพจหลายสาขามากครับมีเยอะเลยครับเพจหลายสาขาเลยไปดูที่เป็นของเพจสาขามะนังนะครับจะสะดวกรวดเร็วที่สุดหรือจะโทรที่เบอร์ 0826499917 หรือจะเป็น ID Line ก็ SARAWUTCOMPUTER Line นี้ไม่มีแอดข้างหน้านะครับพิมพ์ยาวๆไปเลย SARAWUTCOMPUTER นะครับทีนี้เรามาดูโปรโมชั่นแพ็กเกจถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมใช้เน็ตไปก่อนแล้วหมดก่อนเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะเพิ่มเน็ตซื้อเน็ตเพิ่มได้นะครับ ซื้อเน็ตเพิ่มได้ตัวนี้จะมีอายุการใช้งาน 15 วันนะครับเป็นเน็ตราคา 50 บาทรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับใช้เน็ตได้ 10 GB 10 GB นี่ความเร็วเต็ม speed ก็เหมือนที่บอกไปครับการเป็นเน็ตเต็ม speed มันหมายความว่าในแต่ละพื้นที่อาจจะมีความเร็วที่ไม่เท่ากันบางพื้นที่ได้ 20 GB ได้พื้นที่เนี่ยได้ความเร็ว 20 เมกบางพื้นที่ได้ความเร็ว 30 เมกบางพื้นที่ได้ความเร็ว 50 เมกนะครับมันขึ้นอยู่กับพื้นที่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาบอกว่าเต็ม speed นั่นหมายความว่าแล้วแต่พื้นที่ก็จะได้วิ่งเน็ตอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่แต่มันจะจำกัดปริมาณการใช้งานเน็ตอยู่ที่ 10 GB เท่านั้นเองนะครับราคา 50 บาทอายุการใช้งาน 15 วันครับกดรหัสดอกจัน777ดอกจัน7672ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมและโทรออกหรือจะมาเป็นตัวที่เป็น100 บาทนะครับอายุการใช้งาน 15 วันเน็ต 20 GB นะครับเต็ม speed เหมือนกันครับแต่ 20 GB เมื่อครบ 20 GB แล้วความเร็วก็จะลดลงเหลือ 0.38 เมกนะครับ 0.38 เมกเท่านั้นครับกดรหัสดอกจัน777ดอกจัน7671ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับส่วนโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งครับสำหรับเน็ตหมดก็ซื้อเพิ่มได้เช่นกันนะครับแบบอายุการใช้งาน 30 วันนะครับอันนี้ราคานี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเป็น ราคา 150 บาทใช้เน็ตได้ 15 GB เนี่ยอายุการใช้งาน 30 วันที่ความเร็ว 4 เมกเนี่ยเขาบอกว่าด้านล่างดูด้านล่างนะครับแพ็กเกจ150 บาทใช้เน็ตต่อเนื่องที่ความเร็ว 64 kbps 64 kbps เนี่ยถ้าเทียบกับเมกก็คือ 0.064 เมกนะครับถ้าเทียบกับเมกเนี่ย 0.064 เมกเพราะฉะนั้นมันยังไม่ถึง 1 เมกเลยหมุนตุ้ยๆหมุนติ้วๆครับอันนี้เป็นการซื้อแพ็กเกจเน็ตเพิ่มขึ้นมานะครับในกรณีที่เน็ตที่เราสมัครไว้นั้นหมดแล้วเราก็ซื้อเพิ่มขึ้นมาอีก150 บาทนะครับก็ใช้ได้ เน็ตได้ 15 GB นะครับก็มีอายุการใช้งาน 30 วันเหมือนกันนะครับถ้าจะเอาตัวนี้ก็กดดอกจัน777ดอกจัน7668ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมและโทรออกนะครับส่วนต่อมาอีกอันนึงนะครับที่ความเร็ว 15 เมกะบิต per sec ราคา 200 บาทนาน 30 วันอายุการใช้งาน 30 วันนะครับ ใช้เน็ตได้ 30 GB ดูด้านล่างครับเขาบอกว่าแพ็กเกจ200 บาทใช้เน็ตต่อเนื่องที่ความเร็ว 384 kbps 384 kbps ถ้าเทียบกับเป็นเมกะบิต per sec เนี่ยก็อยู่ที่ 0.384 เมกนะครับ 0.384 เมกนะครับตัว K ความเร็วจะน้อยกว่าตัว M นะครับ kbps ความเร็วจะช้ากว่าตัว mbps นะครับ เขาเรียกว่ากิโลบิตแต่ถ้า M น่ะเมกะบิตนะครับ ราคา 200 บาทนะครับเน็ตจำกัด 30 GB อายุการใช้งาน 30 วัน แล้วก็แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายมาด้วยตอนนี้ได้โทรฟรีด้วยแต่150 บาทนี้ไม่มีโทรฟรีมาให้นะครับถ้าจะเอา 200 บาทนี่ก็กดดอกจัน777ดอกจัน7669ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับนี่คือแพ็กเกจโปรโมชั่นที่สามารถซื้อเพิ่มเติมกันได้หรือจะเป็นตัวเน็ตแบบไม่อั้นก็มีนะครับตัวเน็ตแบบไม่อั้นตัวนี้ทุกเบอร์นะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครได้เลยครับโปรโมชั่นตัวนี้อันนี้คือไม่อั้นตัวจริงแต่ราคาจะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ4เมกนะครับ4เมก อายุการใช้งาน 1 วันนะครับแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองราคา 35 บาทรวมภาษีแล้วนะครับกดดอกจัน777ดอกจัน7627ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกอายุการใช้งาน 1 วันนี้หมายความว่าคุณสมัครตอนไหนก็ตามแต่จะไปตัดรอบตอนเที่ยงคืนของวันที่สมัครนะครับสมมติสมัครตอน 12 นาฬิกาตรงนะครับสมมติสมัครตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงตรง 12.00 น.เนี่ยนะครับแล้วมันจะไปตัด 1 วันตอนที่ 23.59 น.ของวันนั้นเลยครับ สมมติคุณสมัครตอนเวลา 23 นาฬิกา.00 มันจะไปตัด 1 วันตอนที่ 23.59 น.นั่นหมายความว่าท่านสามารถใช้ตัวนี้ได้เพียงแค่ 59 นาทีเท่านั้นเองนะครับ สำหรับการเป็นแพ็กเกจแบบ 1 วันนะครับทีนี้4เมกะบิต per sec 2 วันนะครับ2 วันก็คือตัดรอบ1 วันตอนเที่ยงคืนแล้วก็ไปตัดรอบวันที่ 2 อีกตอนเที่ยงคืนของวันที่ 2 นะครับได้โทรฟรีทุกเครือข่าย 10 นาทีนะครับราคา 58 บาทกดดอกจัน777ดอกจัน7628ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับแล้วก็ตัวที่เป็น2เมกะบิต per sec ไม่อั้นโทรฟรีทุกเครือข่าย 15 นาทีแค่นั้นเองครับอายุการใช้งานนะครับนาน 7 วัน ก็ราคา 155 บาทกดดอกจัน777ดอกจัน7630ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับแล้วก็ตัวที่เป็น2เมกะบิต per sec 30 วันนะครับแล้วก็โทรฟรีในเครือข่าย AIS อย่างเดียวครับราคา 380 บาทนะครับกดดอกจัน777ดอกจัน7631ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับแล้วก็ตัวที่เป็น4เมกะบิต per sec แถมโทรฟรีเบอร์ AIS อย่างเดียวนะครับนาน 30 วันอันนี้ไม่อั้นเลยครับ ราคา 470 บาทดอกจัน777ดอกจัน 632ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นตัวที่เป็น2เมกะบิต per sec ตัวนี้เน็ตไม่อั้นแล้วก็เป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับอายุการใช้งานนาน7วันนะครับอันนี้นาน7วันเต็มๆครับ2เมกไม่อั้นนะครับกดดอกจัน777ดอกจัน7629ดอกจัน117010สี่เหลี่ยมและโทรออกราคา130 บาทตัวนี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งสำหรับการเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วตัวจริงเสียงจริงนะครับแต่ราคาจะสูงขึ้นนิดนึงนะครับคุณผู้ชมดูรายละเอียดแล้วก็สามารถกดรหัสในการสมัครได้เลยนะครับมันจะมี1เมก2เมก4เมก6เมกแล้วก็10เมกนะครับแบบ1วัน2วัน3วัน7วันนะครับหรือ30วัน90วัน180วันนะครับ365วันคุณผู้ชมต้องการแบบไหนก็กดสมัครได้เลยครับมีแบบที่ เน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีกับเน็ตที่เป็นโทรฟรีในเครือข่าย AIS นะครับกับแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของทางค่าย AIS ในระบบเติมเงินซึ่งหลักๆที่นำมาบันทึกเทปแนะนำให้กับคุณผู้ชมในเทปนี้ก็คือตัวที่เป็นการเปิดเบอร์ใหม่กับการย้ายค่ายเบอร์เดิมมันจะเป็นตัวเน็ตแบบจำกัดปริมาณการใช้งานนะครับเน็ตแบบไม่อั้นเหมือนเมื่อก่อนไม่มีแล้วครับ150 บาท4เมกไม่อั้นเหมือนเมื่อก่อนโทรฟรีทุกเครือข่ายแบบกระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำกันไม่มีแล้วครับ200 บาทเน็ตไม่อั้นเหมือนเมื่อก่อน15เมกแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนั้นไม่มีอีกแล้วนะครับเหมือนเมื่อก่อนแต่ถ้าใครที่ใช้โปรโมชั่นตัวนั้นอยู่คุณผู้ชมต้องไปเติมเน็ตกับทางร้านเขาบ่อยๆนะครับ ทุกๆ30วันคุณผู้ชมต้องรีบไปเติมเน็ตกับทางร้านนะครับเพื่อรักษาสิทธิ์โปรโมชั่นเน็ตไม่อั้นตัวนั้นเก็บเอาไว้ถ้าคุณผู้ชมไปเติมเงินเอาเองเนี่ยเดี๋ยวระบบเขาจะเปลี่ยนเน็ตไปเป็นตัวอื่นให้กับคุณผู้ชมแทนนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณผู้ชมใช้เน็ตแบบไม่อั้นราคา150 บาท200 บาทเนี่ยนะครับ ถ้าใช้ปริมาณเน็ตเยอะๆเกิน150 GB ต่อ30วันเนี่ยเดี๋ยว ทางค่าย AIS เขาจะปรับลดลงมาให้คุณผู้ชมใช้งานเน็ตได้เพียงแค่100 GB ต่อ30วันเองนะครับเขาจะปรับลดเพดานลงมาเองครับถ้าเมื่อไหร่ที่เราเบอร์ไหนที่ใช้อินเทอร์เน็ตแบบ การใช้งานแบบเยอะๆหลายๆ GB หลายร้อย GB เนี่ยนะครับ เมื่อถึงเวลาระยะหนึ่งนะครับ ทางค่ายเขาก็จะลดเพดานของการเล่นเน็ตลงมาให้เหลือเพียงแค่100 GB ต่อ30วันแค่นั้นเองนะครับนี่คือในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่นำมาบันทึกเทปอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันในตอนนี้ณวันที่2พฤศจิกายน2566กับแพ็กเกจเดือนพฤศจิกายน2566จากทางค่าย AIS ในระบบเติมเงินนะครับและเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ